เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงเรื่องของตัวของ ซี ดี โฟร์ ที่บอกว่าทุกคนจะภูมิใจมากกับตัวของจำนวนที่มันมีการเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
เห็นบอกว่า เจ็ด คนที่อาจารย์พิเชษฐ์เนี่ยได้ให้บิมเนี่ยไปร่วมเป็นอาหารเสริมด้วย หลังจากที่ทานยาต้านอย่างสม่ำเสมอ
ค่ะ
แล้วก็ตรงเวลาถูกต้องตามวินัย สัญญาณดีบ้างไหมครับ
สัญญาณดีขึ้นมากค่ะ
อ๋อ
ก็คือทุกคนตอบตรงกันนะคะว่า
ครับ
ทานอาหารได้เยอะขึ้นนะคะ ผิวพรรณเปล่งปลั่งขึ้น
อ่า
นอนหลับได้ดีขึ้น ขับถ่ายได้ดีขึ้นและเขารู้สึกกระฉับกระเฉงคล่องแคล่วว่องไวในชีวิตในการทำงานตื่นเช้ามันสดชื่น
ครับ ครับ
แล้วมันมีพลังในการที่อยากจะทำงานมากกว่า ก่อนๆนี่ก็คือ งั้นๆในชีวิตวันๆประมาณนั้น
เหมือนจะปล่อยชีวิตแล้วอ่ะนะไม่อยากทำ
เออ
อยู่ไปวันๆอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรแล้ว
ครับ
ทำนองนั้น
แต่จริงๆแล้วเนี่ยโรคที่มันเป็น fatal disease มันก็เป็นโรคที่ตายแน่ๆเลยนะครับ
อืม
คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยคิดจะรักษาอะไร ถ้าหากว่าสิ้นหวัง
ครับ
แต่ตรงข้ามนะครับถ้าคนอยากอยู่แล้วมีความหวัง ทำทุกทาง
อืม
ไปรดน้ำมนต์ก็เอา
<laughs>
ไปหาหมอผีเข้าทรงก็เอา
ทางพระก็เอาไสยศาสตร์ก็เอา
ต้มสมุนไพรก็เอา
อ่า
ใครจะบอกว่าผักหญ้าปลาปูส่วนไหนอวัยวะของสัตว์ตัวใดเป็นอะไรเอาหมด
ยาผีบอก
ยาผีบ่งผีบอกเอาหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจว่าเมื่ออาจารย์กนิกาเริ่มโครงการนี้ร่วมกับอาจารย์พิเชษฐ์ตรงนี้เนี่ย
ครับ
ในการที่จะหาอาสาสมัครเข้ามาเพื่อที่จะยอมรับตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ยากเลยเพราะมันจะเป็นทางเลือก
ครับ
หวังว่าเมื่อชมรายการนี้แล้วนะครับท่านทั้งหลายนั้นจะเพิ่มมิติในการมองผลกระทบของโรคเอดส์ที่มีต่อสังคมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามองโรคเอดส์เป็นเพียงแค่โรคภัยไข้เจ็บแล้วก็มองในเชิงของสาธารณสุขเท่านั้นเนี่ยบางทีเราก็อาจจะคิดว่าถ้าเกิดเราเองห่างไกลจากโรคนี้ไม่เคยทำการเสี่ยงที่จะเป็นโรคนี้มันเป็นเรื่องห่างไกลเราเราอาจจะไม่สนใจเลยว่าเอดส์นั้นเนี่ยมันจะมายุ่งเกี่ยวกับชีวิตของเราแต่ถ้าเกิดเรามองเอดส์ในแง่มุมของเศรษฐศาสตร์แล้วแล้วก็เราจะมองเห็นว่าเอดส์จะมีผลกระทบกับเรื่องของเศรษฐศาสตร์เรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยอย่างมากเลยทีเดียวและแน่นอนเมื่อเราเป็นส่วนหนึ่งของระบบเศรษฐกิจเราย่อมได้รับผลกระทบนั้น
ครับอยากได้ความรู้ดีๆที่เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจ แล้วก็เรื่องของมุมมองกับการใช้ชีวิตนะครับ Learn to Live ครับ เรียนให้รู้อยู่ให้เป็นติดตามกันนะครับ ทุกวันพฤหัสบดีในช่วงเวลา สองทุ่มครึ่งจนถึง สามทุ่มครึ่งทาง ที เอ็น สอง แห่งนี้ อย่าลืมนะครับ มาเพิ่มชีวิตให้กับเวลา เพิ่มเวลาให้กับชีวิต และเนรมิตชีวิตใหม่ครับ
และถ้าหากว่ายังเนรมิตได้ไม่สมบูรณ์นักเพราะข้อมูลไม่เพียงพอก็โทรเข้ามาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด แปด นะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนละครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ